สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเพราะคุณคือผู้ที่มีวาจาสิทธิ์และมักจะเป็นจริงค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะหากคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรับรู้เกี่ยวกับตัวเองเอาไว้นั่นก็คือคุณเป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์เป็นคนที่สามารถจะสั่งอะไรก็ได้สามารถที่จะสั่งให้ตัวเองรวยก็ได้สั่งให้ตัวเองประสบความสำเร็จก็ได้หรือแม้แต่จะพูดจากับใครทำให้คนคนนั้นเป็นอย่างที่คุณพูดก็ได้และนี่ก็คือเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดของคุณค่ะเพราะคุณจะต้องมีสติในการพูดจาออกไป ซึ่งมันเป็นบุญหรือเป็นบาปมันจะสร้างชีวิตคุณให้ดีขึ้นหรือจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเลวร้ายลงอยู่ที่ปากของคุณค่ะเพราะวาจาสิทธิ์ของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่สวรรค์ส่งมาเกิดเพื่อที่จะมาชะล้างชดใช้เวรกรรมและให้มาสะสมบุญบารมีมาทำบุญเกื้อหนุนฟื้นฟูพุทธศาสนาและให้มาสะสมบารมีมาทำบุญเกื้อหนุนฟื้นฟูศาสนา ให้เจริญงอกงามขึ้นไป ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคือผู้ที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองหากยกมือขึ้นมาแล้วเห็นเส้นกากบาทที่ขึ้นอยู่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองหากคุณมีความปรารถนาที่จะใช้พลังงานของตัวเองให้เกิดประโยชน์หากคุณปรารถนาที่จะใช้วาจาสิทธิ์ของตนมาเสกให้ชีวิตของคุณให้ประสบความสุขความสำเร็จขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดีและปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดแล้วชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่หลายคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเมื่อปฏิบัติจริงแล้วก็ทำได้จริงหลายคนได้ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะหากคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือขอให้คุณตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นง่ายๆดังนี้ค่ะ หากคุณคิดจะใช้วาจาสิทธิ์เสกชีวิต อันดับแรกคุณต้องมีต้นทุนก่อน นั่นก็คือคุณต้องมีบุญบารมี วิธีสร้างบารมีคืออะไร ต้องทำอย่างไร วิธีสร้างบุญบารมีไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่า บุญคืออะไร บุญก็คือความดี คือความสุข ส่วนบารมีก็หมายถึงคุณความดีที่บำเพ็ญเพียรมาอย่างยิ่งยวด เพื่อให้บรรลุจุดหมายอันสูงสุด วิธีสร้างบุญบารมีหรือที่ตั้งแห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น ก็มีอยู่สามขั้นตอน ก็คือการให้ทาน การรักษาศีล และการภาวนา ซึ่งจะนิยมเรียกกันว่า ทาน ศีล ภาวนา ซึ่งการให้ทานนั้นเป็นการสร้างบุญที่เป็นเบื้องต้น จะได้บุญที่น้อยที่สุด ในการทำบุญทั้งสามขั้นตอน ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำทานมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญไปมากกว่าการรักษาศีล และถึงคุณจะรักษาศีลได้เคร่งครัดมากเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางจะได้บุญไปมากกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ดังนั้นการเจริญภาวนาจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงสุดค่ะ และได้บุญบารมีสูงสุดนั่นเองนะคะ ซึ่งการให้ทานนั้นจะมีองค์ประกอบที่จะสร้างบุญบารมีได้มาก หรือน้อย มีอยู่สามประการ ก็คือ ประการที่หนึ่ง วัตถุที่ให้ทานนั้นต้องบริสุทธิ์ คือเป็นของที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ค่ะ ประการที่สองคือ เจตนาในการให้ทานก็จะต้องบริสุทธิ์ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามระยะก็คือ ระยะก่อนที่จะให้ทาน คุณผู้ฟังจะต้องเต็มใจ มีจิตสมณะร่าเริงที่อยากจะให้ เต็มใจที่จะให้ และยินดีที่จะให้ค่ะ ระยะต่อมาคือ ระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ก็คือต้องมีจิตสมณะร่าเริง ยินดี เบิกบาน ในการที่ตนกำลังให้ทานคนอื่นนั้น และระยะสุดท้าย คือ หลังจากที่ให้ทานไปแล้ว หลังจากนั้นก็ดี นานมาก็ดี เมื่อทบทวนเมื่อใด คุณก็จะมีจิตที่สมณะร่าเริง เบิกบาน ยินดีในการให้ทานนั้นๆ และประการที่สามก็คือ เนื้อนาบุญจะต้องบริสุทธิ์ คำว่าเนื้อนาบุญในที่นี้ก็ได้แก่ บุคคลผู้รับทานของผู้ทำทานนั่นเองค่ะ นับว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ข้อหนึ่งและข้อสองแม้ทานจะงามบริสุทธิ์ครบถ้วนแล้ว บริสุทธิ์พร้อมกับสามระยะ แต่ถ้าตัวผู้ที่รับการทำทานเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญที่เลวที่ทำไปนั้นก็จะไม่ผลิดอกออกผล หากคนที่รักการให้ทานนั้นเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมสูงก็ย่อมเป็นเนื้อนาบุญที่ดีทานที่เราได้ทำไป ก็เกิดผลบุญมากหากผู้รับการให้ทานเป็นผู้ไม่มีศีลธรรมผลของทานก็ไม่เกิดขึ้นคือได้บุญน้อย แต่ก็ตามการให้ทานที่ได้บุญมากที่สุดก็ได้แก่ธรรมทานเพราะการให้ธรรมทานคือการเทศนาสั่งสอนธรรมะตลอดถึงการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นทานเพื่อช่วยให้ผู้อื่นที่ยังไม่รู้และรู้เป็นผู้ที่รู้อยู่แล้วให้ได้เข้าใจมากยิ่งยิ่งขึ้นเป็นเหตุให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจมาเป็นสัมมาทิฏฐิมีการชักจูงให้เขามารักษาศีลปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงขั้นมรรคผลนิพพานได้ในที่สุดซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ในการที่จะทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือผู้ที่เป็นทุกข์นั้นได้พ้นทุกข์ซึ่งเป็นมหาทานได้เหมือนกันค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งการแชร์ธรรมทานในคลิป YouTube ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมทานเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งได้เหมือนกันดังนั้นหากคุณอยากได้บุญได้กุศลบารมีคุณก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ที่ไม่รู้ได้รู้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งเป็นการทำบุญบารมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะทำทานอย่างไรทานนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้กับการรักษาศีลได้ศีลนั้นเป็นการทำบุญบารมีที่สูงกว่าทานนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ Channel ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคลความเชื่อและสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ